Good bye. าาก,กูดมากูดมากูดมาแอนหวานแอมาม่าแอมาอมา่มาจะเอาไว้ชูบีโอ้แต่แอนทูบีอะแอนทูบีเป็นยังไงโอเคโอเคอันวันทูทรีอะแอนกูดบายกูดบายแอนวันทูทรีอะไรติดฟันคะอะไรติดฟันคะหวานหวานก่อนหวาน ว้าวชังลิ้นขาวสะอาดมากเลยค่ะโอ้ยฟันสะอาดลิ้นสะอาดค่ะโอ้โหทำท่าอะไรคะไหนนอนอย่ไหนทำไงคะนั่นนอนเองเนื้อโนูทำไงเนื้อหนูเนื้อโนสวัสดีค่ะทำไงจวัสีตอนานี่้เวลาทำความผิดมามีดุต้องขอโทษค่ะขอโทษค่ะทำไงคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะดีดีนะขอโทษค่ะทำไงเชัก